เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับ City ปี 01 เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ ยางดอกหนาๆเลย ใช้กันอีกยาว BODY สวยครับเดิมไม่มีชนหนัก เครื่อง VTEC ครับคันนี้ VTEC D17A เครื่องสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้ครับทางไกลได้สบาย ขับดีวิ่งดีด้วย ตะเข็บซ้ายขวาซอกมุมเดิมๆไม่มีรอยชนหนักครับ กับราคาเพียง 35,000 บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ขับใช้งานขับเดินทางไกลได้สบาย ภาษีกันยา 68 ครับ เต็มปีครับยันปีหน้าใช้กันยาวๆ ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ